<laughs> สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์นะครับ วันนี้แม่แม่บ้านทำกับข้าวให้กิน อะไร อ๋อ <coughs> ผัด เอ่อ ผักบุ้งใส่หมูสับ ไข่ดาวไม่สุกนะครับ พร้อมด้วยน้ำซุป จะเรียกน้ำซุปก็ไม่ใช่นะครับ ต้มจืด มื้อเช้าไม่มีอะไรมากครับ บำรุงผักบุ้งอย่างเดียว ช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีครับ รถกลางคืนบ่อย รสชาติก็งั้นกันนะ หยอกหยอก <laughs> แต่ข้าวเยอะไปนิดนะ ผัดผักบุ้งนี่โรยหน้าอย่างเดียว อือหือเนาะ ข้าวเช้าเราอาจจะกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก มันจะไปหนักช่วงเที่ยงอ่ะ อืมนะ ใครกินผัดผักบุ้งเหมือนกันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ รสชาติเป็นยังไง มีใครทำให้กิน อร่อยหรือไม่อร่อย อื้อหือ ถ้าไม่ได้ต้มจืดนี่แย่เลย อร่อย อร่อยอยู่ แต่ก็ขาดเปรี้ยวขาดเค็ม ขาดหวาน แต่ก็อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ข้าวมันเยอะไป ผักบุ้งก็เยอะไป แต่หมูอ่ะมันน้อยไป รับวิจารณ์ไม่ได้อะ <laughs> แต่อร่อย อร่อยจริง เอออันนี้หมูเยอะว่ะ พอนะ ไม่หมด ข้าวมันเยอะไปนะ ใครกินผัดผักบุ้งรสชาติแบบไหน ใครทำให้กินก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ มีแม่ทำให้หรือมีเมียทำให้ หรือว่าใครมีลูกทำให้กินแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ